ครับเรากลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการวิเคราะห์เศรษฐกิจโลกแล้วนะครับอยู่กับกระผมบุรกิจอำนาจรประเสริฐครับอีกสักครู่เราจะไปสัมภาษณ์คุณเบญจมามาอินผอ.ฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัท YLG Bullion International จำกัดนะครับพูดคุยกันถึงสถานการณ์ทองคำที่เกิดขึ้นกันบ้างนะครับว่าเราจะต้องมีการปรับกลยุทธ์ด้านการลงทุนอย่างไร สิ่งสำคัญนะครับที่ท่านทั้งหลายควรที่จะระมัดระวังทีเดียวครับก็คือตอนนี้ครับตัวของความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นครับโดยเฉพาะในส่วนของตลาดการเงินที่สำคัญทั่วโลกทีเดียวนะครับสายพร้อมแล้วครับสำหรับคุณเบญจมามาอินนะครับมาพูดคุยกันถึงสถานการณ์ทองคำที่เกิดขึ้นกันนะครับสวัสดีครับคุณเบญจมาครับ
สวัสดีค่ะคุณบุรกิจค่ะ
ครับอยากจะให้ช่วยสรุปสถานการณ์ทองคำที่เกิดขึ้นกันก่อนบ้างครับ
เห็นได้ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำมีการปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นสัปดาห์ที่สองติดต่อกันนะคะ ช่วงต้นสัปดาห์ราคาทองคำสามารถยืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ถึงแม้ว่าจะเผชิญกับแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ก็เนื่องมาจากในระยะนี้นะคะคาดว่าราคาทองคำน่าจะได้รับแรงหนุนจากอุปสงค์ทองคำจริงหรือตัว physical gold นะคะจากทางฝั่งจีนแล้วก็อินเดียที่มีการสะสมทองคำก่อนถึงเทศกาลสำคัญนะคะแล้วก็ราคาทองคำเองก็เคลื่อนไหวผันผวนในวันศุกร์ค่ะคุณมรกิจคะจะเห็นได้ว่าราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาก่อนในวันศุกร์นะคะย่อลงมาเทสแนวรับบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง นะคะหลังจากที่เมื่อวันศุกร์เองเนี่ยมีการประกาศตัวเลขประมาณการเบื้องต้น จี ดี พี ไตรมาสสามของสหรัฐออกมาดีกว่าที่คาดเลยค่ะคาดการไว้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐในไตรมาสสามจะขยายตัวประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวเลขที่ออกมาจริงเนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐในไตรมาสสามขยายตัวถึง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะประเด็นนี้ก็เลยกดดันให้ราคาทองคำร่วงลงไปก่อนนะคะเทสประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง ก่อนที่ราคาทองคำจะค่อยๆฟื้นตัวแล้วก็ดีดตัวแรงช่วงกลางดึกของบ้านเราค่ะหลังจากที่ตัวสกุลเงินดอลลาร์กลับมาอ่อนค่าค่ะจากข่าวที่ว่าตัว เอฟ บี ไอ เองนะคะเตรียมที่จะรื้อฟื้นคดีการใช้อีเมลส่วนตัวของนางฮิลลารีคลินตันค่ะประเด็นนี้เนี่ยก็เลยก่อให้เกิดความไม่แน่นอนทางการเมืองในสหรัฐอีกครั้งหนึ่งนะคะปัจจัยนี้ก็เลยกดดันตัวสกุลเงินดอลลาร์รวมถึงหนุนราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยทำให้วันศุกร์ราคาทองคำดีดกลับขึ้นมาแล้วก็ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะคุณธุรกิจ
ครับตัวของสัปดาห์นี้ยังคงมีในส่วนของการประชุมใดนะครับหรือตัวของข้อมูลเศรษฐกิจใดที่ท่านนักลงทุนต้องติดตามอย่างใกล้ชิดบ้างครับ
สัปดาห์นี้มีประเด็นที่จะต้องติดตามค่อนข้างมากเลยค่ะคุณบุรกิจคะ มีการประชุมธนาคารกลางสามแห่งนะคะเป็นแห่งสำคัญเลยไล่มาตั้งแต่วันอังคารจะมีการประกาศผลการประชุมธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า บี โอ เจ นะคะในขณะที่คืนวันพุธประมาณตีหนึ่งเนี่ยก็จะมีการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดค่ะรวมถึงวันพฤหัสก็จะมีการประชุมธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า บี โอ อี ทั้งสามแห่งนะคะคาดการณ์ว่าธนาคารกลางของทั้งญี่ปุ่นสหรัฐรวมถึงอังกฤษน่าจะยังคงนโยบายทางการเงินรวมถึงคงอัตราดอกเบี้ยไว้ก่อนนะคะประเด็นนี้เนี่ยถ้าหากว่าคงอัตราดอกเบี้ยไว้ตามคาดหรือว่าคงนโยบายทางการเงินไว้ตามคาดอาจจะไม่ได้ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคามากนักแต่อยากให้จับตาสัญญาณหลังการประกาศผลการประชุมนะคะสัญญาณในการดำเนินนโยบายการเงินในอนาคตของธนาคารกลางทั้งสามแห่งอาจจะส่งผลให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนได้เช่นกันดังนั้นอาจจะต้องจับตาอย่างใกล้ชิดค่ะคุณธุรกิจนอกจากนี้แล้วนะคะยังมีตัวเลขสำคัญของสหรัฐที่จะต้องจับตาไล่มาตั้งแต่วันนี้ก็จะมีการประกาศดัชนี พี ซี อี นะคะซึ่งจะเป็นดัชนีที่ใช้บ่งชี้อัตราเงินเฟ้อแล้วก็เป็นตัวเลขสำคัญที่เฟดใช้พิจารณาประกอบการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่จะประกาศกันวันนี้นะคะรวมถึงตัวเลขสำคัญในวันศุกร์จะเป็นตัวเลขในตลาดแรงงานของสหรัฐนะคะทั้งตัวเลขอัตราการว่างงานรวมถึงตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรซึ่งอันนี้น่าจะส่งผลให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนในสัปดาห์นี้ได้ค่ะนอกจากทั้งผลการประชุมธนาคารกลางรวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐแล้วอยากให้จับตาดูกระแสข่าวที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งสหรัฐประกอบด้วยนะคะจะเห็นได้ว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยข่าวดังกล่าวเนี่ยส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำค่อนข้างชัดเจนค่ะถ้าหากว่ามีอิชชูหรือว่ามีข่าวที่ร้อนแรงกว่าเดิมนะคะรวมถึงมีประเด็นสำคัญที่ทำให้ตลาดเกิดความกังวลน่าจะส่งผลหนุนราคาทองคำได้ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะคุณบุกิต
ครับตัวของภาพโดยรวมของ ค่าเงินบาทบ้างครับคุณเบญจมาครับเห็นว่าก็เริ่มที่จะมีการขยับขึ้นขยับลงน้อยบ้างแล้วทาง วาย แอล จี มีการประเมินกรอบค่าเงินบาทประจำสัปดาห์นี้อย่างไรบ้างครับ
อย่างที่คุณบุรกิจเรียนนะคะก็คือกรอบการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทในระยะนี้ก็ลดความผันผวนจากช่วงก่อนหน้ามาพอสมควรแล้วนะคะเราประเมินว่าวันนี้เนี่ยค่าเงินบาทน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ สามสิบสี่จุดเก้าศูนย์ ถึง สามสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ค่ะก็ถือว่าเคลื่อนไหวในกรอบที่ไม่กว้างมากนักนะคะเอ่อจะเห็นได้ว่าวันนี้เนี่ยบาทมีการแข็งค่ามาบ้างหลังจากที่ตัวสกุลเงินดอลลาร์อ่อนค่าในช่วงวันศุกร์นะคะดังนั้นสัปดาห์นี้สิ่งที่จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทไฮไลท์สำคัญยังเป็นการเคลื่อนไหวของสกุลเงินดอลลาร์นะคะดังนั้นอยากให้จับตาปัจจัยค่ะปัจจัยต่างๆที่เป็นกล่าวมาข้างต้นนะคะทั้งผลการประชุมธนาคารกลางรวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเองน่าจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของสกุลเงินดอลลาร์แล้วก็กระทบต่อค่าเงินบาทด้วยค่ะ แต่ว่าอยากให้จับตาในกรอบไปก่อนนะคะ ช่วงนี้เนี่ยค่าเงินบาทอาจจะไม่ได้ทำให้นักลงทุนทองคำในประเทศกังวลมากนักเนื่องจากเคลื่อนไหวในกรอบผันผวน แต่ก็อยากให้ติดตามประกอบการลงทุนต่อไปค่ะ
ครับตัวของกรอบ ทิศทางราคาทองคำประจำสัปดาห์นี้จะมีความผันผวนและจะมีช่วงมากน้อยแค่ไหนบ้างครับ
คาดว่าราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวในกรอบนะคะ กรอบระดับสัปดาห์เนี่ยจะอยู่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ถึงแนวต้านแรกประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะคุณบุรกิจคะจะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าวันศุกร์ราคาทองคำจะมีการดีดตัวแล้วก็สร้างระดับสูงสุดใหม่ได้ แต่ก็จะเห็นแรงขายออกมาที่ค่อนข้างแรงพอสมควรค่ะ ดังนั้นเนี่ยยังเน้นการลงทุนในกรอบเป็นสำคัญนะคะแล้วก็ใช้การลงทุนระยะสั้นในการทำกำไรจะปลอดภัยมากขึ้นในระยะนี้เนื่องจากตลอดสัปดาห์เนี่ยจะมีข่าวที่มากระทบค่อนข้างมากนะคะ ดังนั้นยังคงประเมินแนวรับระยะสั้นรายสัปดาห์ไว้บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ รวมถึงแนวต้านระดับสัปดาห์แนวต้านแรกอยู่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ แต่ถ้าหากราคาทองคำสามารถกลับไปยืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้เนี่ยถือว่ามีโมเมนตัมที่ดีขึ้นนะคะ อาจจะมีโอกาสกลับไป test ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสามร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ค่ะคุณบุรกิจ
ครับตัวของกลยุทธ์ที่เหมาะสมนะครับในตัวของสัปดาห์นี้ที่มีความเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับในด้านต่างๆและยังรวมไปถึงการประชุมของธนาคารกลางยักษ์ใหญ่นะครับทั้งสามแห่งทาง วาย แอล จี จะแนะนำตัวของกลยุทธ์อย่างไรบ้างครับ
ยังคงอยากให้เน้นการลงทุนระยะสั้นเป็นหลักนะคะสำหรับนักลงทุน Day Trade วันนี้จับตาแนวรับบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะคุณบุรกิจ ถ้าหากราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาแล้วก็ไม่หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แนะนำเปิดสถานะซื้อนะคะ เข้าซื้อบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก เพื่อหวังการดีดตัวของราคา แล้วก็ทำกำไรหากราคาทองคำไม่สามารถดีดตัวขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ค่ะ แนะนำกำหนดจุดตัดขาดทุนนิดนึงค่ะ ถ้าหากว่าทองคำมีการหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม แนะนำตัดขาดทุนออกไปก่อนเพื่อรอดูสถานการณ์นะคะ อันนี้เป็นนักลงทุน Day Trade ค่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวเนี่ย อยากให้รอการอ่อนตัวของราคาไปมากกว่านี้ก่อนนะคะ อยากให้ดูบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถ้าหากว่าราคามีการย่อตัวลงมาแล้วไม่หลุดบริเวณดังกล่าว นักลงทุนระยะกลางระยะยาวสามารถเข้าไปถือครองทองคำเพิ่มบริเวณนั้นได้นะคะ แล้วก็กำหนดจุดตัดขาดทุนไว้บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะคุณบุรกิจ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเบญจมามาอินมากเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นั่นเป็นเสียงของคุณเบญจมามาอินนะครับท่านไม่มีการประเมินไว้นะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากสัปดาห์ก่อนๆมากนักตัวของกรอบทองคำนั้นสัปดาห์นี้จะผันผวนอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า เหรียญเป็นแนวรับนะครับแนวต้านจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม เหรียญกรอบค่าเงินบาทนะครับอาจจะเคลื่อนไหวในกรอบสั้นๆ สามสิบสี่บาทเก้าสิบ จนถึง สามสิบห้าบาทสิบ สตางค์ก็แนะนำให้ลงทุนระยะสั้นนะครับและยังรวมไปถึงในส่วนของการกำหนดจุด ตัดขาดทุนที่ชัดเจนด้วยนะครับและยังส่วนในส่วนของจุดทำกำไรด้วยนะครับไม่ใช่คิดนะครับว่าช่วงของความผันผวนตรงนี้จะเป็นโอกาสสำคัญทั้งหมดนะครับในโอกาสนั้นอาจจะมีทั้งความเสี่ยงนะครับยิ่งความเสี่ยงสูงเท่าไหร่ท่านที่ลงทุนถูกด้านนะครับก็จะได้รับผลกำไรมากขึ้นเท่านั้นด้วยนะครับจะเข้าสู่ High Risk High Return นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ท่านทั้งหลายระมัดระวังไว้ด้วยในขณะที่ท่านนักลงทุนนะครับที่จะต้องติดตามในส่วนของทั้งผลการประชุมของธนาคารกลางของสามชาติสำคัญอย่างเช่นตัวของญี่ปุ่นนะครับตัวของอังกฤษแล้วก็ตัวของสหรัฐอเมริกาจับตาดูอย่างใกล้ชิดทีเดียวนะครับว่าสามแห่งนี้จะมีการเซอร์ไพรส์ตลาดหรือไม่ตลาดนั้นมีการวิเคราะห์ไว้คร่าวๆนะครับว่ารอบนี้ไม่น่าที่จะมีความเปลี่ยนแปลงใดๆไม่น่าที่จะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของนโยบายทั้งอัตราดอกเบี้ยและรวมไปถึงในส่วนของอัตรา นโยบายอื่นๆนะครับที่จะส่งผลกระทบต่อด้านเศรษฐกิจนะครับและยังรวมไปถึงในส่วนของนโยบายที่สำคัญด้านการเงินนะครับก็ไม่ควรที่จะประมาททีเดียวครับถึงแม้ว่าสถานการณ์ตรงนี้นั้นอาจจะเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับและก็ต้องโฟกัสไฮไลท์หลักสำคัญที่ตัวของข้อมูลภาคแรงงานของสหรัฐด้วยนะครับไม่ใช่ว่าดูเฉพาะตัว จี ดี พี นั้นดีแล้วตัวของภาคแรงงานของสหรัฐจะตอบรับในกระแสใด เอาละครับเราจะต้องพักเบรกกันอีกสักครู่หนึ่งก่อนครับก่อนที่จะเข้าสู่ในช่วงสุดท้ายของรายการพักสักครู่ครับ